คนหลงตัวเองเป็นนาร์ซิสซัสทุกคนไหมคะ และคนที่เป็นนาร์ซิสซัสหลงตัวเองทุกคนไหมคะ นี่เป็นคำถามที่เจ๋งมากๆนะคะ เป็นจุดประกายให้ครูต้องทำคลิปตรงนี้แยกออกมาเลยนะคะ น้องเนี่ย ถูก <laughs> น้องบอกว่า แฟนเก่าเลิกไปแล้วว่าแฟนเก่าว่าน้องว่าน้องเป็นคนหลงตัวเองและเป็นนาร์ซิสซัส บ่อยครั้งมากที่นาร์ซิสซัสมักว่าคนอื่นว่าเป็นนาร์ซิสซัสค่ะ จริงๆอยากจะบอกให้ ความเป็นนาร์ซิสซัสเนี่ย ในมนุษย์เราทุกๆคนน่ะ มีความหลงตัวเองเล็กๆอยู่แล้วนะคะ ไม่มากก็น้อย เพราะว่าจริงๆครูกับมองว่าความหลงตัวเองอ่ะเป็นทั้ง เหมือนเป็นดาบสองคมอ่ะ เป็นทั้งข้อดีและข้อไม่ดีด้วยนะคะ ข้อสมมติเราหลงตัวเองเรามั่นใจในตัวเองว่าหลงเอ้ยฉันก็สวยไม่เบานะฉันก็อะไรเงี้ยใช่ป่ะมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำนี่คือเหตุผลที่พวกนาร์ซิสซิสหลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตรู้ป่ะได้เป็นหัวหน้าได้เป็นเจ้านายได้เป็นสมมติเวลาสมัยเรียนเนี่ย ยกมือเลยขอเป็นหัวหน้าห้องขอทำโน่นขอทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นขอ เขาเรียกนะอยากที่จะแสดงบทบาทอยากที่จะ show off พวก show off เนี่ยซึ่งเอาจริงๆนะ คนอย่างเนี้ยมันมีโอกาสก้าวหน้าเนี่ยมากกว่าคนที่ไม่ show off นึกออกไหมสมมติว่าคุณไปทำงานบริษัทอะแล้วคุณเข้าไปในห้องประชุมอะแล้วคุณกับเพื่อนคุณ 2-3 คนเนี่ยมีความสามารถเท่ากันเป๊ะสมมตินะเท่ากันเป๊ะเลยนะแต่คน show off เนี่ยเจ้านายมันเห็นไง คน show off มาถึงปั๊บขึ้นมาเขียนบนกระดานโอ้นี่นะครับโปรเจกต์นี้ผมคิดว่ามันต้องเริ่มจากตรงนี้1 2 3 4 5เนี่ยความคิดผมผมวางแผนไว้เจ้านายเห็นอุ้ยไอ้นี่เก่งเว้ยทั้งจริงแล้วคุณก็คิดเหมือนมันนั่นแหละ เหมือนเพื่อนคุณนั่นแหละคุณมีกัน 2-3 คนคุณคิดเหมือนกันความคิดเท่ากันแต่ไอ้คนที่มันพูดเก่งไอ้คนที่มันออกมาแสดงออกนึกออกไหมคนที่ present เก่ง ครูเคยบอกหลายครั้งที่บางคนบอกว่าเอ้ยเวลาไปหาหมอเขาจองบอกเฮ้ยเธอรู้จักหมอดังไหมหมอดังหมอเก่งไหมครูก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วความสามารถไม่ค่อยต่างกัน ใบประกอบโรคศิลป์ก็เรียนมาเหมือนกันนะคะเคสเพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าคนดังคือคนเก่งจริงๆแล้วเขาอาจจะ present เก่งเขาอาจจะพูดเก่งบรรยายถือไมค์พูดจาฉะฉานบางคนเป็นนักเขียนเขียนเก่ง เขาเรียกว่าการ present เก่ง นึกออกไหมนั้นคนที่เป็น narcissist นะคะคนที่หลงตัวเองเนี่ยเขามั่นใจในตัวเองเนี่ยเขาก็เลยกล้า present ไงทั้งที่จริงๆแล้วความสามารถเขาเหมือนเราเนี่ยแหละถึงต่างว่าอะท่องสูตรคูณแม่7เรารู้เนี่ย7 1 7 7 2 14 7 3 21เราก็รู้ใช่ปะ แต่ว่า narcissist ขึ้นไปถึงแบบมาดูนี่7 1 7 7 2 14 7เฮ้ยไอ้นี่ดูเก่งจังเลยทั้งที่จริงเราก็รู้ แต่เราดูไม่เก่งเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้หลงตัวเองนี่เหตุผลที่คนหลงตัวเองบางครั้งมันก็ดีนะ นะคะความหลงตัวเองเนี่ยทุกคนมีไม่มากก็น้อยอย่างบางคนสมัยนี้มีคนหลงตัวเองเยอะเช่นบางคนเนี่ยชอบเซลฟี่ถ่ายตัวเองโพสต์ทั้งวันแล้วก็นั่งรอว่าใครชมว่าเราสวยอะไรเงี้ยนะเรารู้สึกว่าความหลงตัวเองมันทำให้เรามีความมั่นใจกล้า คิดกล้าทำกล้าแสดงออกเพราะเรารู้สึกว่า มันต่างกันยังไงระหว่างคนหลงตัวเอง หลงตัวเองต้องอยู่แต่พอประมาณนะ อย่าหลงตัวเองแบบประมาณแบบให้คนเขาหมั่นไส้ มันมีบางคนที่แบบหลงตัวเองจนแบบคนอื่นเขาหมั่นไส้ใช่เปล่า คือ แต่คนที่หลงสรุปนะ คนที่หลงตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนเป็นนาซีซัส แต่คนที่เป็นนาซีซัสหลงตัวเองทุกคน งงเปล่า อ้าวครูแล้วหนูจะแยกยังไง นี่คือคำถามที่ครูเจอบ่อยมากที่สุดแล้วว่าจะแยกยังไง แยกจากตรงนี้ค่ะ มีคำคำหนึ่งนะคะ อย่างที่คำว่า empathy lack of empathy lack คือแปลว่าบกพร่องนะคะ คือ empathy คือความเห็นอกเห็นใจ นั่นหมายความว่า อย่างกรณีน้องที่ถามมาว่า อดีตแฟนบอกว่าหนูอะเป็นนาซีซัส บอกว่าหนูอะหลงตัวเอง ไม่ เพราะว่าหลังจากที่ครูคุยกับน้องอะ น้องเป็นคนแคร์ความรู้สึกของคนอื่น แคร์ความคิดของเขา น้องเป็นคนห่วงใยคนอื่น น้องมีเมตตาต่อคนอื่น น้องไม่ได้เป็น คนที่เป็นนาซีซัสจะไม่มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วก็เวลาที่เขาเลิกกับใคร แน่นอนเขาก็จะทำให้คนคนนั้นกลายเป็นคนไม่ดี เขาถึงบอกว่าหนูเป็นนาซีซัสไง นึกออกเปล่า แล้วส่วนใหญ่นาซีซัสชอบเรียกคนอื่นว่านาซีซัส เหมือนโยนความผิดให้คนอื่นก่อนที่จะเข้าตัว รีบชิงว่าคนอื่นก่อน คนเห็นแก่ตัวจะว่าคนอื่นว่าแกมันเห็นแก่ตัว แกมัน จริงๆตัวเขาอะเห็นแก่ตัว นะ คนที่เป็นนาซีซัสเนี่ย เขาจะเห็นใจใครไม่เป็น เพราะฉะนั้นหนูไม่ใช่แน่ๆ ไม่ใช่ทุกคนที่หลงตัวเอง จะเป็นนาซีซัส คำว่าหลงตัวเองเนี่ย กับความมั่นใจ จริงๆอะ มันเส้นแบ่งมันบางมากๆเลยนะ บางทีเราไม่รู้ เอ๊ะ คนไหนมั่นใจ คือคนไหนหลงตัวเองใช่ป่ะ จริงเราอาจจะมั่นใจในตัวเองและแอบหลงตัวเองนิดๆ แต่นิดๆนะ จริงๆเราอาจจะเป็นมั่นใจในตัวเองก็ได้ เพียงแต่ว่าทำไมคนเขาว่าเราหลงตัวเองรู้ป่ะ เพราะว่า คนที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองอะ เขาจะไม่ชอบคนที่มั่นใจในตัวเอง งงไหม เอาอีกครั้งนะ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองจะไม่ชอบคนที่มั่นใจในตัวเอง จริงๆ มียุคหนึ่ง อุ๊ย นานมากแล้วนะ ขออนุญาตพาดพิงนะคะ ตอนที่ โอ้โฮ สมัยครูนานเลยอะ ทาทายัง เข้ามาใน ตอนนั้นเข้ามาใหม่ๆเลย ตอนนั้นอายุ 14 ใช่ไหม สาวน้อยมหัศจรรย์ ครูยังจำได้เลย โอ้โฮ แบบครูปลื้มมาก ตอนนั้นไปหากางเกงมาใส่ รู้จักไหมกางเกงทาทา ใครเกิดทันนะ คน Gen X Gen Y เนี่ยจะเกิดทัน ยุคนั้นกางเกงทาทาขายดีมา เพื่อนครูขายเสื้อผ้าไง บ้านขายเสื้อผ้า บอกเอามากี่ตัวกี่ตัวหมดเลย แป๊บๆมาวึบปึ๊บปึ๊บนะ คนปลื้มก็ปลื้ม คนที่ปลื้มคือคนที่ไม่ได้เป็น Narcissist นะตอนนั้นครูก็ปลื้มทาทามากครูร้องได้ทุกเพลง ซื้อเก็บตังค์ซื้ออัลบั้มนะสมัยก่อนเป็นเทปคาสเซ็ตอ่ะ นะคะ แต่มันจะมีบางคนที่ไม่ชอบค่ะ นอสึกครึ่งค่อนประเทศและที่ครูตะลึงมากก็คือตอนนั้นน่ะสมัยนั้นมันยังไม่มีโซเชียลแบบที่มาเป็นไอ้แพลตฟอร์มเหมือนทุกวันนี้นะตอนนั้นมันเป็นแค่ www เป็นเว็บไซต์เป็นครูจำไม่ได้ละเรื่องมันนานมากอะค่ะมันก็มีพันทิปมีอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่า มันมีคนสร้างชมรมขึ้นมา ชมรมคนเกลียดทาทายังค่ะ ครูเห็นข่าวออกมาปั๊บครูตกใจอะ เฮ้ย มันถึงกับต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ เห็นเขาว่า คนตามเป็นล้านครูไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขามีคนพูดกันนะ คำถามที่ครูถามขึ้นมาในเว็บนั้นคือ แล้วเขาไปทำอะไรให้ใครวะ ก็แค่เขาร้องเพลงเพราะแล้วเขาร้องเพลงเพราะด้วยครูชอบ แล้วก็ น่ารักด้วย แล้วเขามั่นใจด้วย ตอนหลังครูถึงมารู้ว่าครูก็เลยลองถามแยบๆถามหลายๆคน คนที่เขาไม่ชอบอ่ะ เขาบอกว่า ทาทาดูมั่นใจ อ้าวไอ้บ้า ก็มั่นใจแล้วมันผิดตรงไหนอะ อ๋อโอเคครูก็เลยรู้ว่าไอ้คนคนนี้มันไม่มั่นใจ ตัวเองไม่มั่นใจและไม่ชอบเห็นใครแสดงความมั่นใจ ตอนนั้น น้องทาทาดูมั่นใจมาก ดูมั่นใจมากอายุ14เองคุยไม่รู้อุ้ยเด็ก14เก่งขนาดนี้เลยเหรอตอนนั้นครูก็โตแล้วไงแก่กว่าทาทาครูแก่กว่าทาทาเยอะคือครูรู้สึกว่าเก่งอะเป็นฉันที่ยังไม่กล้าทำเลยเธออายุ14เดี๋ยวหนูทำได้ขนาดนี้เหรอลูกคือไม่ใช่ลูกไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเก่งอะเด็กคนนี้เก่งอะ นะคะ นั่นแหละ คนบูลลี่เขาเยอะมากเลยครูก็เลยแบบอ๋อสังคมมันเป็นแบบนี้นี่เองคนในสังคมอะเขาไม่ชอบคนที่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยนะ คนที่แสดงความมั่นใจเนี่ย ก็มักจะถูกมองว่า หลงตัวเอง เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเรามั่นใจในตัวเองอะถ้าเรากลัวว่าคนจะไม่ชอบเราก็อาจจะแบบ จริงๆจะว่าจะเราเก็บความสามารถของเราไว้มันก็ไม่ควรป่ะ เราแค่ว่าเราต้องอยู่อย่างหนักแน่นโดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้นะมันจะมีไอ้ปุ่มไอ้ข้างล่างคอมเมนต์คนก็วิจารณ์ไปเรื่อยนะคนที่วิจารณ์คนอื่นไปเรื่อยอะ เขาต้องว่างมากอะนะคะโดยเฉพาะ วิจารณ์ในทางลบอะนะ มันเยอะมากและส่วนใหญ่นะจะบอกให้คนเหล่านี้คือ narcissist คือคนที่ไม่ชอบ เห็นใคร มั่นใจไม่ชอบเห็นใครประสบความสำเร็จไม่ชอบเห็นใครโดดเด่นโด่งดัง คนที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ด เป็น narcissist เห็นใครเขาได้ดิบได้ดีปั๊บจะต้องไปจิกไปกัดไปแขวะไปแซะไปอะไรไปขุดไปคุ้ย ซึ่งบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยใช่ป่ะแต่ต้องการจะหาข้อเสียของคนคนนั้นออกมาให้ได้ฉันต้องการทำลายมันให้ได้ฉันไม่ต้องการให้คนคนนี้มั่นใจและพังงาดอยู่บนเส้นทางของอาชีพนี้อาชีพนี้ฉันต้องเล่นงานมันให้ได้เคยดูสิฉันจะต้องหาข้อเสียของมันฉันจะต้องแฉมันให้หมดฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันเก่งจริงฉันเชื่อว่ามันนี่มันเนี่ยคือ narcissist คือคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นคือคน narcissist จะมีคุณสมบัติอีกข้อนึงที่เด่นชัดคือขี้อิจฉา เพราะจริงแล้วอะ ตอนที่ทาทาเขาดังตอนนั้นนะดังเปี้ยงแบบดังแบบคือคนมันบอกนิสัยคนเลยว่าคนไหน ที่เกลียดเขาอะ ไม่ได้อิจฉาเราจะเรียกอะไรอะเพราะว่า เขาไม่ได้ทำอะไรให้ใครจริงๆนะเขามาสร้างความสุขให้คนทั้งประเทศนะ ครูจึงชอบเพลงแมลงของเขาเลยนอจึ๊กจึกนอจึ๊กจึก <laughs> นึกออกว่า คือ เขาไม่ได้ทำอะไรให้ใครไง ถ้าคนที่มีจิตใจปกติดีจะชอบเขา เพราะนั้นเราสามารถดูคนได้จากตรงนี้ แล้วทีนี้ เราเป็นนาร์ซิสซิสต์หรือไม่ ข้อหนึ่งที่ คนหลงตัวเอง คนมั่นใจในตัวเองกับคนหลงตัวเองหรือนาร์ซิสซิสต์เนี่ยนะคะต่างกันตรงนี้ คนที่มั่นใจในตัวเองจะมั่นใจในความรู้ความสามารถหรืออาจจะเป็นหน้าตาก็ได้อะไรก็ได้ที่เรามีเราเห็นข้อดีของเรา ชื่นชมตัวเองเป็นเห็นคุณงามความดีของเรา โดยไม่ไปกดคนอื่น ไม่ไปเหยียบคนอื่น ชอบตัวเองในแบบที่เราเป็นมั่นใจในศักยภาพที่เรามีคนที่มั่นใจในตัวเองก็แบบฉันก็เก่งเธอก็เก่งสมชายก็เก่งสมหญิงก็เก่งสมรักก็แต่ละคนเนี่ยเก่งกันคนละแบบเธอนี่เก่งเลขอันนี้เธอนี่เก่งภาษาอันนี้เธอแบบอาหารเก่งอันนี้เธอเป็นคนแบบเย็บปักถักร้อยเก่งส่วนฉันฉันเป็นคนแบบเรียนหนังสือเก่งอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอาจจะต้องเห็น คนที่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองจะเห็นความดีของเราและความดีของคนอื่น นะคะ Narcissist หรือคนที่หลงตัวเองเนี่ยนะ ต่างตรงนี้ค่ะตรงที่คิดว่า ฉันน่ะเก่ง ที่เหลือเหรอ เชอะ กระจอก เห็นยังเห็น Narcissist หรือยังกระจอก แล้วเวลาเห็นใครประสบความสำเร็จก็จะทุ เชื่อไหม เงินพ่อเงินแม่ถ้ามันไม่ได้เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองมามันไม่มีทางมาถึงตรงนี้หรอกไอ้พวกเนี้ย ปะโถนะ เป็นไง ด้อยค่าเขาเห็นไหมพอเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ ไปด้อยค่าเขา ถ้าพ่อแม่มันไม่รวยมันไม่มีปัญญาหรอกเชื่อเหอะ มันต้องรวยอยู่แล้วล่ะ เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกว่าการไปกดคนที่ประสบความสำเร็จลงอะ เขาจะได้รู้สึกย้อมใจตัวเองว่า กูก็ไม่ได้ห่วยแตกเท่าไหร่หรอกนะ นึกออกยัง เวลาเห็นใครประสบความสำเร็จ ก็จะบอกว่าเขาโน่นนี่นั่น จะชื่นชมใครไม่เป็นความต่างนะ คนที่มั่นใจในตัวเองอะจะชมตัวเองได้และชมคนอื่นได้ดูความแตกต่างนะคะ Narcissist จะ ชมตัวเองได้อย่างเดียว แต่กับคนอื่นนะ กดลง แล้วเวลาเขาชมตัวเองอะ เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เขาจะรู้สึกเหมือนแบบ ฉันชมเพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้คนอื่นมองว่าฉันกระจอก เขารู้ลึกๆเขารู้ว่าเขาไม่เคยพอใจกับตัวเองเลย เขาไม่เคยชอบตัวเอง Narcissist เนี่ย บางคนน่ะเราไปเกลียดเขาใช่ป่ะ บางคนเขานอกใจเขาไม่ซื่อสัตย์กับคู่รัก Narcissist ไม่เคยซื่อสัตย์กับอะไร Narcissist ไม่เคยรักใครจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะชู้สาวนะ พี่น้องเขาก็ไม่รัก พ่อแม่เขาก็ไม่ได้รักแบบเพื่อนฝูง เจ้านายหรือบริษัทหรือองค์กร เขาไม่เคยรักอะไรเลยค่ะ เขาไม่เคยรักอะไรจริงจัง เขารักสิ่งเดียวคือตัวเขาเอง เขาให้ความสำคัญกับตัวเขาเอง คนอื่นไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้น Narcissist รักใครไม่เป็น ที่ครูย้ำเรื่องนี้บ่อยมาก เพราะ Narcissist มักจะทำร้ายจิตใจคน คนที่ไปแต่งงานด้วย คนที่เป็นempath เนี่ย จะรู้สึกว่าตัวเองด้อย จะรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียความรัก รู้สึกว่า Narcissist น่ะหมดรักแล้ว จริงๆคือเขาเบื่อไง เขาหลังจาก Love Bombing เพราะ Love Bombing มันทำให้เขารัก มีความสุขมาก แล้วจากนั้นก็มา devalue มาด้อยค่า แล้วก็ทิ้งไป แล้วคนที่เป็นเหยื่อของ Narcissist จะรู้สึกว่าฉันไม่ดี ฉันไม่มีค่า ไม่ใช่ค่ะ ไอ้คนคนนี้ ไม่เคยรักใครจริงๆ แต่เขาจะคิดว่าเขารักในช่วง Love Bombing พูดง่ายๆเขาได้แค่เห่อและอยากได้ เห่ออยากได้ทิ้ง เห่ออยากได้ทิ้ง อันนี้แปลภาษาไทยชัดๆนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า love bombing love bombing แปลภาษาชาวบ้านคือเห่อ เห่อใหม่ๆ อยากได้ อยากได้ ทำดีด้วยทุกอย่างเลย มันเห่อนะคะ love bombing ทำยังไงก็ได้ให้เขารัก ทำยังไงก็ได้ให้คนหลงรักให้ตัวเองแบบเนี้ย ช่วงเห่อ แล้วก็ช่วง2นะคะ ช่วงด้อยค่า ก็คือมันเบื่อละ ช่วงเบื่อนะคะ ก็จะด้อยค่า devalue คือด้อยค่า พูดจาดูถูกดูแคลนให้เราเดินออกไป และอันที่3คือ discard ก็คือทิ้ง เห็นไหม เห่อเบื่อทิ้ง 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 มีคำไหนที่แปลว่ารักมั่ง ไม่มีรักเลย ไม่มีรักอยู่ในนั้นเลย เขาเห่อเรา เขาไม่ได้รักเรา แล้วเขาไม่เคยรักเราตั้งแต่แรก จำไว้ว่าคนที่ถูก อกหักจาก Narcissist จำไว้นะ คุณไม่ได้สูญเสียความรัก เพราะว่ามันไม่เคยมีตั้งแต่แรก คุณอยู่ในวงจร คุณแค่หลุดเข้าไปในวงจรเขาว่า เห่อ เบื่อ แล้วก็ทิ้ง That's it แค่นั้นเอง นะคะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองกลับมารักตัวเอง แล้วถ้าจะเจอคนใหม่แล้วก็ดูให้ดี เวลาในคลิปหมดอีกแล้วนะคะ ใครต้องการปรึกษาครูแอดไลน์มาจองเวลากับครูได้ที่ 0897456111 ค่ะ